ไปต่อกันที่อีกการรับฟังความเห็นหนึ่งจากทางคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการปนเปื้อนสารตะกั่วมานานอย่างที่พื้นที่ห้วยคลิตี้นะคะ ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ล่าสุดก็มีการเดินทางลงพื้นที่เพื่อที่จะไปดูสภาพพื้นที่จริง แล้วก็เก็บข้อมูลเพื่อที่จะได้นำมาแก้ปัญหาสำหรับเรื่องของสารตะกั่วที่ปนเปื้อนลงไปในลำน้ำจนส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่นะคะโดยในครั้งนี้ค่ะคุณประทวนสุทธิอำนวยเดชค่ะเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาการออกประธานาบัตรเหมืองแร่และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองแร่ก็เดินทางลงพื้นที่ในโครงการฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะแหละค่ะก็บอกว่าการเดินทางลงมาครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาแหล่งน้ำปนเปื้อนสารตะกั่วจากโรงแต่งแร่เก่าทางคุณประทวนบอกว่ามาติดตามปัญหาทางพื้นที่จริงหลังจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็มีความเป็นห่วงแล้วก็สอบถามมาว่าจะฟื้นฟูเรื่องของสารตะกั่วที่ปนเปื้อนลำน้ำจากโรงแต่งแร่เดิมเนี่ยจะทำยังไงกันบ้างก็มีการที่จะบอกว่าฝังกลบขนย้ายตะกอนแร่จากโรงแต่งแร่เดิมที่ค้างอยู่เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ถูกพูดถึงนะคะทั้งในเฟสแรกและก็เฟสสองด้วยก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยหารือเรียกคืนความเชื่อมั่นจากประชาชนแหละค่ะซึ่งจะต้องชี้แจงถึงกระบวนการกันให้ชัดเจนตามขั้นตอนและก็เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยก็เป็นมุมที่คุณประทวนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยพูดถึงนะคะ โดยอีกด้านหนึ่งค่ะก็มีการเน้นย้ำถึงอนาคตค่ะคุณประทวนบอกว่าจะต้องรับฟังข้อคิดเห็นรวมถึงข้อมูลและปัญหาความขัดแย้งไปจนถึงแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยจะได้นำไปเสนอต่อที่ประชุมสภาต่อไปก็นำไปต่อยอดกันละค่ะนอกจากนี้ก็มีการที่จะกำกับดูแลเรื่องของการออกประธานบัตรการทำเหมืองแร่แล้วก็ปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องให้รัดกุมมากขึ้นจะได้ไม่เกิดเรื่องลักษณะเดียวกันกับที่คลิตี้แล้วก็ป้องกันความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ด้วยนอกจากนี้ก็มีการพูดถึงอีกข้อหนึ่งที่สายรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยน่าจะสบายใจกันก็คือพูดว่าจะต้องไม่มีการดำเนินการใดๆที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงสิ่งแวดล้อมซึ่งจะส่งผลกับชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็การดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่นะคะ ด้านตัวแทนจากกรมควบคุมมลพิษค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็บอกว่าในโครงการฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้จากการปนเปื้อนตะกั่วเนี่ยจากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยที่ผ่านมาเขามีการจัดสรรงบประมาณผูกพันอยู่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะรวมๆเม็ดเงินอยู่ที่กว่า สี่ร้อย ล้านบาททีเดียวก็เดินหน้ากันทั้งสำรวจวางแผนกำหนดมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงก่อสร้างโรงฝังกลบแบบปลอดภัยนอกจากนี้ก็มีการกล่าวถึงการฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้ผ่านการดูดตะกอนฟื้นฟูพื้นที่รอบโรงแต่งแร่เดิมรวมถึงก่อสร้างฝายดักตะกอนและการปรับปรุงถนน ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการฟื้นฟูลำห้วยตามมาตรฐานค่ะ ส่วนการดำเนินงานขุดลอกดินที่ปนเปื้อนรวมถึงฟื้นฟูพื้นที่รอบโรงแต่งแร่เดิมเนี่ยที่ผ่านมาก็มีการเทพื้นคอนกรีตให้หนา บริเวณบ้านเรือนแล้วก็อาคารพื้นที่โรงแต่งแร่เดิม ก็ป้องกันการสัมผัสดินปนเปื้อนนะคะ นอกจากนี้ก็มีการปิดคลุมพื้นที่โรงแต่งแร่เดิมด้วย จะได้ลดความเสี่ยงการปนเปื้อนลงสู่ลำห้วยในชุมชนหรือว่าในพื้นที่ต่อไปค่ะ